ความเชื่ออะไรที่ไม่ควรนำมาใช้ในชีวิตคะ
สำหรับตัวครูเคทเองนะคะ น่าจะเป็นคำว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ คำพูดนี้แล้วก็ความเชื่อนี้นะคะ ไม่ควรนำมาดำเนินชีวิต แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ พอเราได้ยินแบบนี้ปุ๊บ ตัวเราจะเป็นยังไง งั้นกูไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่เฉยๆ เป็นคำพูดที่บล็อกชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ทำให้คนไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าคิดว่าไม่มีบุญไม่มีวาสนาก็เลยไม่ทำ แข่งกับคนอื่นเขาไม่ได้ กูเกิดมาจน หรือเราไม่มีต้นทุนไปแข่งกับเขาก็เปล่าประโยชน์ ถ้าคนทุกคนบนโลกใบนี้ คิดแบบนั้นนะคะ ชีวิตเราก็จะอยู่ที่เดิม แล้วไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ยอมจำนนกับโชคชะตาฟ้าลิขิต มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จงทำในสิ่งที่อยากจะทำ ทำด้วยตัวเราเอง ทำด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องสนใจว่า จะต้องมีบุญมีวาสนาถึงทำได้ ถ้าเราอยากจะทำ เรามีความมุ่งมั่น เรามีความมั่นใจนะคะ คำพวกนี้นะคะ ต้องมาใช้ในชีวิตนะคะ ความกล้า ครูเคทเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาได้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาแข่งกับใคร เราเกิดมาเพื่อมาทำตามฝันของตัวเอง เราก็เกิดมาเพื่อที่อยากจะเติมเต็มชีวิตว่าเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไร ในเมื่อเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไรแล้วเนี่ย จงทำความฝันนั้นให้เป็นจริง โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะต้องมีบุญมีวาสนาอะไรใดๆนะคะ บุญวาสนาคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเอง นั่นก็คือโอกาสต่างๆนะคะ ที่เราจะมอบให้ตัวเอง แล้วก็การลงมือทำให้กับตัวเราเอง